เดี๋ยวของ ลองดูฟังเสียงสุกหรือไม่สุก เป็นยังไง
น่าจะ น่าจะ
น่าจะโอ้โห
สวัสดีครับ
วันนี้ผมกับพี่เด้านะครับ จะพาพี่น้องมาดูเปิดเตา เปิดให้ดูกันสดๆเลยนะพอดีว่าเมื่อเช้ามัน ยังร้อนอยู่ว่าจะเปิด ออกมามันร้อนก็เลยปิดนะครับ น็อตต้องมีเครื่องมือทุ่นแรงนิดนึงนะถ้าไม่มีก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนึง แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับคนที่ ชอบทำมาหากินเนาะ โอ้ ใส่แหวนประเก็นด้วยนะครับแหวน ที่แปะไม่ใช่แหวนประเก็น แหวนที่แปะเอาไว้ล็อก วันนี้จะเปิดให้ดู2เตานะครับ2เตาเลยเตาตั้งกับเตานอน เมื่อคืนตัวนี้คลายแก๊ส หลังจากตัวนี้ดับนะครับตัวนี้ดับตัวนั้นคลายต่อ แต่ระบบท่อนะครับ ระบบท่อตัวนี้ ไม่ผ่าน ไฟออกปล่องเหมือนเทียนเลยนะครับปิ๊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 บ เราก็มาดูกันนะครับวันนี้ผมเล่นไม้แห้งนะครับพี่น้องผมได้น้ำส้มควันไม้ น่าจะประมาณ30 ลิตรได้นะครับพอนี้ผมก็เลยทำถังกันนะครับพอถังกันเสร็จเดี๋ยวผมจะทำขั้นตอนการกันมาให้พี่น้องรับชมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เปิดนี่ก่อน อันนี้ง้างไว้หน่อยแล้วแต่ยังไม่ได้เปิด มือไม้อาจจะเลอะนิดหน่อยนะครับ มอมแมมหน่อยเดี๋ยวเขาจะเอากล้องเข้ามาใกล้ๆ ดูไปพร้อมๆกัน ผมเองก็เพิ่งจะเห็นนี่นะครับ เพราะว่าเผาโหดอยู่เหมือนกันเผาอยู่2 วันนะครับวันแรกก็ อุ่นเอา ตัวน้ำส้มผลไม้ เดี๋ยวขอ ลองดูฟังเสียงสุกหรือไม่สุก เป็นยังไง
น่าจะ น่าจะ
น่าจะโอ้โห ไม่ผิดหวังครับพี่น้อง มา ขออนุญาตเอากล้องออกจากเสานิดนึงนะครับ ให้ดูกันจะๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นไม้กระบอกชิ้นใหญ่นะครับชิ้นใหญ่ที่ผมพี่มาหยิบตัวอย่างหน่อย ตัวใหญ่เลยนะครับที่ปกติผมจะใช้ไม้เล็กเผาเพราะรู้ว่ามันจะไม่สุกแต่ว่ารอบนี้ผมเคี่ยวจนสุกจนน้ำส้มผลไม้ได้ถึง30 ลิตร รุ่นนี้นะครับพี่น้อง รุ่นนี้เลยที่ผมใส่เข้าไป ผมไม่อยากจับเลยพี่ <laughs> งั้นตัวนี้เอาไว้โชว์ดีกว่าเนาะเราไม่เอาออกมาดีกว่าเอาไว้โชว์เดี๋ยวทาง เทศบาลนะครับก็จะมีทางผู้หลักผู้ใหญ่ ของตำบลแล้วก็อาจจะเกี่ยวไปถึงอำเภอด้วยนะครับจะมาดูงานกันเตานี้ผมขออนุญาตยังไม่เอาออกนะแต่ว่าสุกทุกอันนะครับ ถ้าข้างหน้าแบบนี้สุกซึ่งเหลือไม่ต้องห่วง นี่ครับ โอ้โหสวย นี่ครับเตาตัวที่ เราจะประดิษฐ์ออกมาจำหน่ายแล้วก็เป็นตัวที่ใช้น้ำส้มควันไม้ตัวนี้พี่ต่อเลย เอากล้องมาตั้งนะครับ ขอถ่ายยาวเลยแล้วกันเนาะ อันนี้แง้มไม่บ้างแล้วนะครับเมื่อเช้าเพราะว่าเราเปิดไม่ได้เนื่องจากว่าอากาศ มันมีอากาศด้วย กลัวมันติดไฟ ก็แง้มไว้ให้เย็นๆ ไม่ผิดหวังครับพี่น้องเตาคู่ เดอะทักนะครับเดอะทักให้ความร้อนที่ค่อนข้างสูงมาก เนื่องจากว่ามันมี2ปล่องนะครับ มี2ปล่อง ตัวนี้ปล่องเดียวนะตัวนี้ปล่องเดียวมาดูกันว่ามันจะ สุกหรือไม่ ผมปิดฝาไว้เมื่อเช้านะไม่ได้เปิดออกมาแค่ พอดีคลายน็อตไว้ได้ละ ถึงมันร้อนอยู่นะครับก็เลยเอาอย่าเพิ่งเปิดเลยพี่เดี๋ยวมันติดไฟ อ่ะเสร็จแล้วเคาะ นึกว่าแตงโม โอ้โหแน่นเอียดเลยนะครับอันนี้คือยังไม่ได้เปิดนะครับ แต่
ไหม โอ้โห
โหดำเลย โอ้โหตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังครับพี่น้อง นี่ครับปกติผมจะใช้ฟืนประมาณนี้ นี่ครับผม ปกติใช้ฟืนเล็กๆประมาณนี้นะครับตัวนี้ โอ้โห นี่ครับ เล็กก็สุก ใหญ่ก็สุกแต่ใหญ่ใหญ่ส่วนมากผมเอาไว้แค่นี้ประมาณแขนนะครับท่อนประมาณแขนนี่เองผมไม่ได้เอาท่อนเล็กทั้งหมดแต่ว่าเตานี้นะครับ เตาที่เคี่ยวเอาจนได้น้ำส้มควันไม้ถึง30 ลิตรเนี่ยนะครับสุก ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่ความร้อนมันจะสู้ตัวนั้นไม่ได้เนื่องจากว่ามีแค่ปล่องเดียวนะครับแต่ฟืนก็สวยดีนะครับ ออกมาสวยงามแต่ตัวนี้คือตัวที่ ผมอยากจะแนะนำนะครับอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เล่นตัวนี้นะครับถ้าใครอยากจะ มีการเผาถ่านทำเองได้ก็ทำนะครับผมยินดีให้คำแนะนำ คือไม้มันท่อนใหญ่มากนะครับใหญ่ใหญ่จริงๆใหญ่แบบ รุ่นนี้เลยนะครับที่ผมใส่เข้าไปข้างในยิ่งรุ่นนี้เลยนะครับข้างใน ก็ใช้เวลาเผานานพอสมควรเนื่องจากว่า มันใหญ่แล้วมันก็ สดแต่ถ้าเราจะเอา เคี่ยวให้สุดจริงๆเนี่ยเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเคี่ยวให้ไฟลุกเศษไม้ฟืนก็ไม่ต้องให้ใหญ่มากเราเศษไม้เล็กๆแค่ เอาเรียกอะไรพอให้มันไฟลุกนะครับ เตาตัวนี้นะครับรุ่นนี้มันชอบไฟลุก มันไม่ได้ชอบไฟแรง นะครับเดี๋ยวมันก็แรงเองเพราะว่า มีปล่องถึง2ปล่องในท่อ เดี๋ยวผมจะ หยิบออกมาให้ดูสักชุดหนึ่งแล้วกันเอาตัวที่มัน อยู่ข้างในหน่อยนะข้างนอกนี่อยากจะเอาไว้โชว์ โอ้โห ถ้าหลุดมือผมนี่แตกเลยนะครับพี่น้อง นี่ฮะ โอ้โหหล่นเลยเห็นไหมสวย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  ไม่ผิดหวังครับยุบไป ประมาณ 20% นะครับยุบประมาณ 20% ถือว่า มันก็ยังได้อยู่ที่แน่ๆตอนนี้คือมี6กระสอบขึ้น นะครับ6กระสอบขึ้นเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังสั่งกระสอบบรรจุถ่านอยู่นะครับยังไม่ได้ จะลองเอากระสอบเพราะว่าผมมีแค่กระสอบใหญ่ที่บรรจุไอ้ขุยมะพร้าวอยู่นะครับก็เลยเอาตัวนั้นมาใช้ ที่แน่ตัวนี้นะครับ เตาทุกเตาสามารถทำน้ำส้มควันไม้ได้หมดนะครับตัวนี้ได้น้ำส้มควันไม้ถึง30 ลิตรนะครับ ตัวอื่นๆก็ปริมาตรก็ใกล้เคียงกันก็อยู่ประมาณทั้ง 25-30 ลิตรได้คำนวณได้แต่ขึ้นอยู่กับไม้ที่เราเอามาเผานะครับแต่ถ้าอยากได้น้ำส้มควันไม้จริงๆเนี่ยผมจะลองกับไม้ประดู่นะครับหลังจากที่ผมได้มีคนมาดูงานแล้วเปิดเตาตัวนี้ออกไปใส่ถุงเสร็จปุ๊บผมจะเอาตัวไม้ประดู่ซึ่งมันมีความชื้นสูงมากเตาด้านหลังผมตัวนั้นนะครับ เมื่อเช้าเปิดน้ำได้5 ลิตรกว่า <laughs> วันก่อน10 กว่าลิตรนะครับอันนั้นคือน้ำทิ้งนะครับน้ำทิ้งน้ำความชื้นไม้เปิดทิ้ง ตอนนี้เมื่อเช้ามาเปิดดูยังมีน้ำอีกโอ้โหน่าจะ เอาเรื่องอยู่ไม้ประดู่แต่ว่าผมเชื่อว่ามันจะได้น้ำส้มควันไม้เยอะกว่า ไม้กระบกนะครับเยอะกว่าไม้อื่นเนื่องจากว่ามันมีความชื้นสูง ผมได้ยินเสียงถ่านลั่นนะครับพี่น้องผมจะยังไม่เปิดดีกว่าผมปิดอากาศไว้ดีกว่าเกิดมันลั่นเกิดมันติดไฟขึ้นมามันจะยุ่งนะครับ มันจะเป็นขี้เถ้านะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปก่อนผมกับพี่เด้าก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่น้องทุกคนนะครับ นี่เรา สำเร็จแล้วนะครับทุกอย่างสำเร็จรูป
แล้ว
แล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ